เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว สวิงไม่ต่อไงครับสมน้ำหน้ามันครับ โอ้โบครับโบ ใหญ่ไหมนะครับเพื่อน โอ้ยโบ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้เราเช็คมาว่ามีบ่อหนึ่งนะครับแถวแถวรามอินทรานะครับชื่อบ่อเสือยา Fishing Park นะครับเมื่อวานบังเพิ่งลงปลาไปเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าปลาเริ่มกินหรือยังนะครับยังไงก็ออกหมายก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับนะครับเราเดินทางไปนี่เราระยะทางนะครับสี่สิบสี่กิโลเมตรนะครับจากที่เราอยู่ครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงกันแล้วนะครับเหลือระยะทางอีกประมาณนะครับสิบสองกิโลนะครับตอนนี้เราอยู่แถวแยกมีนบุรีนะครับ มุ่งหน้าไปทางฉะเชิงเทรานะ เหลืออีกสักแป๊บหนึ่งสักสิบหกนาทีก็ถึงบ่อแล้วครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับ ซอยนี้ครับนี่ครับบ่อตกปลาเสือยานะครับ นิมิตใหม่สี่สิบห้านะครับ มาถึงแล้วนะครับ เราไม่เคยมานะครับนี่ครั้งแรกของเรานะครับ เมื่อวานเห็นบังเขาลงเพจไว้นะครับว่าเพิ่งลงปลาใหม่นะครับ เราก็เลยอยากจะมาลองดูครับ พอดีมา แถวนี้ด้วยมาธุระแถวนี้ครับนี่ครับบ่อตกปลาเสือยานะครับนี่เข้ามาจะมีป้ายบอกนะครับ ทางเข้า ขับช้าๆนะครับมีป้ายบอกระวังเด็กนะครับ ไม่ต้องขับเร็วนะครับ ทางเข้าบ่อ รถเก๋งเข้าได้ปกตินะครับทางโอเคอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับทาง โอ้โห นี่ถ้า มีน้ำหน่อยนี่นะฮะ <laughs> ปลาช่อนมาแน่นอน นะครับ นี่ครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับจนสุดทางนะครับ สุดทางเห็นป้ายนะครับนี่ครับมันจะมีแยกนะครับแยกนี่ไม่ใช่นะครับ ตรงเข้ามาอีกมีคนไม้เข้ามา บรรยากาศบ่อโอเคนะครับไม่ใหญ่มากกำลังดีเลย กำลังตกสนุก โอ้คันสามหกก็พอนะครับระยะนี้ นี่ครับมีคนได้ปลานะครับ นี่ครับสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่มานั่งตกปลากันนะครับ เนี่ยโอ้โห สนุกกันแล้วครับทีนี้ มีสองบ่อบ่อสองลูกนะครับ อืมโอ้บรรยากาศโอเคอะ สนุกแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ป่ะ บังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คิดยังไงอะบัง
มีร้อยกับสองร้อยครับร้อยปลาปีโลครึ่งกับสองร้อยปลาปีสามโลครึ่ง
นั่งได้สองบ่อเลยครับ
ใช่ครับ
สแกนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
จ่ายเงินสดก็ได้ถ้ามันจะมีมีสแกนก็ มีอะไร ถ้ามีคนละครึ่งก็ใช้คนละครึ่งได้ เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อย สองร้อยครับสองร้อยนะ ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ต้องกลัวไม่มีปลากลับบ้าน ยังไงก็มี
โอ้โห ร่มสบายมากเลยครับเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ดีกว่า โอ้ สุดสบายครับบรรยากาศ ชิลๆเลยอ่ะ โอเคเลยครับเนี่ย โอ้โหชิลมากครับ บรรยากาศ ผมจะนั่งทางลมเนาะวันนี้ แต่ตรงนี้ก็ดีนะ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ โอ้บรรยากาศโอเคเลยครับ ใช้ได้เลยครับบ่อมีหลายลูกเลยครับ สองร้อยวันนี้ผมใช้โปร ตกสองร้อยบาทนะครับได้ปลาสามโล สามจุดห้า หรือสามโลนี่แหละแต่เราไม่ซีเรียสเรื่องปลาอยู่แล้วครับ เรามาเน้นเสพบรรยากาศครับ วันนี้เราเลือกนั่งมุมร้อนนะ เนี่ยครับบางบอกว่านั่งได้ทั้งบ่อ เดี๋ยวเราจะเลือกนั่งมุมนี้ ที่ระยะ สามจุดห้า เนาะ นี่ตรงนี้ดีกว่า เราเลือกนั่งตรงนี้เลยได้เก็บของง่ายเนาะ ไม่มีคนไล่เราด้วย <laughs> สะดวกสบายแล้วล่ะ โอ้ชิลเลย เดินไล่ไปทางนู้น แหมเราก็อยากนั่งกับพื้นเหมือนกันนะครับเนี่ย ประกอบร่มกันดีกว่า ชิงหลิวนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำประกอบร่ม <laughs> ถ้าลืมมาสมองมาจะฮามากเลยโอ้ได้แล้วครับ โอ้ไซส์ กำลังกินเลยครับ อ่าวันนี้เราใช้อเมตี้นะสี่ห้า สามหกเดือน วันนี้ใช้สามหกเดือน นี่ชาร์กแต่ว่าเดี๋ยวใส่สายเล็กพอไม่ต้องใส่สายใหญ่มาก ปลาลอยอ่ะ วันนี้เราจะเลือกใช้สาย กี่ปอนด์ดีนะ สิบหกก็พอมั้ง อ่าวันนี้เราใช้สายสิบหกปอนด์ เมนสิบสองเนาะ ตายครับวันนี้บอกเลย ปลานิลบ่อนี้ ชะตาขาด โทษทีลืมเช็คหมุด หกสิบเนาะ
ครับผมแต่แป๊บนึงนะพี่มันน่าจะมีค่าส่งพี่
ครับ เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ ห้าสิบห้ามีค่าส่งอยู่เจ็ดสิบห้าบาทพี่
ฮะ
เจ็ดสิบห้าบาท
ค่าส่งอะนะ
ใช่พี่ใช่พี่
เอ้าเหรอ
ใช่พี่
เป็นเท่าไหร่ร้อยสามสิบ
ใช่
อ่างั้นเอาไปร้อยสี่สิบทอนผมมายี่สิบผมลืมดูนะเนี่ยนึกว่าส่งฟรี ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอ้โหเป็นการกินกาแฟที่แพงมากนะครับ ค่าส่ง เจ็ดสิบห้าบาท เราลืมดูหมุด <laughs> ไม่เป็นไร พักผ่อน สดชื่น สบาย อ่า มาดูตัวแรกกัน จะมีตัวไหม เฟิบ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  เรามาดูตัวแรกกัน จะได้ตัวไหม ยอดเราสามโลนะวันนี้ มีเป็นยาวกลับหรือเปล่า ขนมปังแห้ง เดี๋ยวขอขอแต่งหน่อย แห้งไปนิด น่าจะได้แล้ว ดูซิสี่ชั่วโมงของเราจะเป็นยังไง แต่บัง มีตอกนะ นี่ สดชื่น บังเขาบอกไม่ต้องกลัวไม่ได้ปลานะครับ <laughs> บ่อนี้ นั่นน่ะปลาลอยสี่ห้าตัว ฝืด บุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ นี่ครับถอยใส่ตัวเลยครับ โอ้โหปลาช่อนครับเห็นไหมฮะลูกคอกครับ ใหญ่แน่นอนครับที่นี่ปลาช่อน อือหือ รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับนี่ครับปลาช่อน โอ้โหเป็นฝูงเลย ไม่น่าเมื่อกี้กัดดังตุ้มเลย อือหือมีอาการนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีรุดเลยเมื่อกี้ มีเสียวครับมีเสียว อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว สวิงไม่ต่อไงครับสมน้ำหน้ามันครับ สมน้ำหน้ามันครับสวิงไม่ประกอบนะครับ สวิงไม่ประกอบนะครับ โอ้โหโบ้เลยครับ โอ้โหโบ้ครับโบ้ นี่ ใหญ่ไหมนะครับเพื่อน ไซโบ้เลยครับ สวิงไม่ประกอบนะครับ ขอโทษเด้อเป็นอาหารนะเจ้า โอ้ชีวิต เมื่อวานมีสมอก็เอาสมอไปเก็บ แล้ววันนี้จะผูกกับอะไรไว้วะเนี่ย อืม ชีวิต เสร็จแล้วตัวแรก แดกยากแดกเย็น อืม เมื่อยชิบหาย มันจะปวดแขนเลยนะ รอดตายแล้วเรา วันนี้ นี่ ดูไซส์ เรียบร้อย กลับบ้านได้ อืม อืมกลืนเลยนะครับ อร่อยจัด โอ้โหโบอีกแล้วนะครับ ลึกกลืนเลย อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย เซ็งว่ะ อืม อื้อหือไอ้สัสเอากูอีกแล้ว ยี่สกแล้ววะ อืม ไปเลยจ้า เละเทะไปหมดเลยจ้า ครับ
ใช่ใช่ คุยเก่งจังเลย ได้คลิปไหมเนี่ย
นะครับ
ได้คลิปไหม
ได้ได้อยู่ครับบัง
ถ้าเอาคลิปถ้าเอาแบบเยอะๆต้องมานั่งแถวแถบนี้
อืม เรียบร้อยครับวันนี้เราได้ประมาณ สามตัวสี่โล ฝนมานะครับ เป็นบ่อบางนี่แบบอือหือจะได้ครับปลาไซส์ใหญ่ มีมาซ้ำแน่นอนครับ บรรยากาศดีมากแต่ฝนมาแล้วครับ กลับกันดีกว่า